สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับหางตัดอ้อยครับ ติดรถไถครับ เครื่องตัดอ้อย สำหรับติดรถไถฟอร์ดรถไถ 60 แรงขึ้นไปครับ เป็นเครื่องขนาดใหญ่ครับ สำหรับรถใหญ่ ครับ สภาพดีครับ เดิมๆสีเดิมครับ ของกระบะยังสวยอยู่นะครับ สีเป็นสีเดิม ครับ ระบบล้อนี้ปรับตั้งได้ครับ สูงต่ำครับผม อันนี้ถาดใส่อ้อยครับ ถาดยังสวยๆอยู่เลยนะครับกระบอกไฮดรอลิกยังไม่มีรั่วครับ สวย ถ้าได้มองหาครับ หรือว่าต้องการเอาไปใช้งาน โทรกันเข้ามาครับ 0860733522 ครับ ตำบลบ่อรังอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ครับโครงสร้างยังสวยๆอยู่ครับ ตัวนี้ใช้งานไม่ถึง 20 ไร่ครับ ซื้อมาฤดูกาลเดียว เจ้าของไม่มีเวลาครับทำงานประจำ ครับ ขายออกครับ 165,000 บาท ท่านใดสนใจครับ โทรสอบถามกันเข้ามาครับ 0860733522 ครับบ่อรังอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ระบบดูด ข้างหน้ายังเดิมๆครับ ท่านใดเอาไปใช้งานได้เลยครับ เป็นเครื่องของปัญญาประดิษฐ์จักรกลครับ เจ้าใหญ่ค่ายดังครับ ท่านใดมองหาครับตัวนี้จบเลยครับ เครื่องตัดอ้อยครับ ระบบตัดยังสวยๆอยู่ครับ ปั๊มไฮดรอลิก สายไฮดรอลิก เดิมๆครับ ไม่มีแตกลายงาครับ หัวแกยังแน่นๆครับ อันนี้พร้อมใช้งานครับ สภาพค่อนข้างใหม่ครับ นี่เป็นปั๊มไฮดรอลิก สภาพสวยอยู่ครับ เหล็กสวยไม่มีผุนะครับวันนี้ เพราะว่า ซื้อมาปีเดียวครับ ใช้งานอยู่ไม่เกิน 20 ไร่ ครับ พอดีเจ้าของไม่มีเวลาครับ ซื้อมาตัดอ้อยตัวเองไม่เกิน 20 ไร่ครับ ก็เลยขอขายก่อนครับ เก็บไว้ในร่มอย่างดีครับ ไม่ได้ตากฝนครับ อันนี้เป็นถังไฮดรอลิก ครับ ระบบน้ำมันไฮดรอลิกครับ ขานี้ปรับตั้งได้นะครับ สูงต่ำ ครับ มาได้มองหาครับตัวนี้ครับ หางตัดอ้อย ปัญญาประดิษฐ์จักรกล ครับ ลดการใช้แรงงานครับ คล่องตัว คร่าวๆจาก เจ้าของเดิมวันนี้ก็ตัดได้2พ่วงครับ2พ่วงโดยเฉลี่ยนะครับ ถือว่า ทำงานได้ดีเลยทีเดียวครับไอ้ เครื่องหางตัดอ้อยชุดนี้ ครับ คล่องตัวครับ เรื่องสภาพนี้ 90% ครับสภาพดีครับ สภาพเดิมๆเลยครับสีเดิมๆ ท่านใดมองหาครับ 0860733522 ครับ ราคาย่อมเยาเราให้ราคาย่อมเยาครับ ราคาเบาๆ 165,000 บาท ครับหรือว่ามาดูตัวจริงครับบ่อรังอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ 0860733522 ครับ มาดูสภาพกันได้ครับถูกใจก็ยกกลับบ้านไปเลยครับ เอาไปใช้งานกันยาวๆเลยครับสภาพดีมาก ครับสภาพเดิมๆเลยใช้งานมาน้อยครับ เครื่องโดยรวมก็ไม่ต้องดูอะไรมากครับ เห็นแล้วนี้ถูกใจแล้วครับ สภาพมันเดิมๆจากโรงงานครับ 0860733522 ครับ